นี่ตอนนี้อีแม่ก็ไม่มีกลิ่นหอมใดๆนะ หายแล้วเหรอ มาตรงนี้ไหน หายแล้วยัง ไม่หอมแล้ว อืม เห็นไหม เนี่ยไม่แม่ไม่หอมก็จะเป็นอย่างนี้ อืม อืม เอาอีแม่ไม่หอมแล้ว อีแม่ตัวไม่หอมแล้ว เอา มา มาชุบที่นั่งก่อน เร็วๆ อีแม่ก็กลัวเหมือนกันนะ จริงก็ป่ะเนี่ย เอาชุบหน่อยชุบ ชุบ อืม แม่ก็กลัวๆเหมือนกันนะ ขอชุบอีกทีดิ ขอชุบอีกทีได้ค่อยนอน อืม อีแม่ก็ตัวไม่หอมแล้วจับได้แล้วนะ เออ ยังมีอาการอยู่หน่อยๆ อีแม่ยังไม่ได้ทาโลชั่นใดๆ ก็จะไม่หอม อืม อืม อีแม่ก็สยอง เกิดแบบสวบอีแม่ขึ้นมานี่ทำยังไงฮะ อีแม่หน้าแหกนะ จะมาสวบกันไม่ได้นะ อืม ส่งไปหาหลวงตาเลยนะ อืม อืม นอนช้า อืม ชุบไหม ชุบอีกทีมา มาชุบหน่อยมา ชุบ อืม <laughs> ยังไม่ชุบเท่าไหร่ เอาไปนอนไปนอน เอาชงเขาเข้านอนหน่อย โอ้ นอนนะชงฉัน เออ นอนนะ นอน เออ นอนดีกว่า เดี๋ยวสวบอีแม่ให้ อีแม่มากวน นอนแล้วครับ โคนอนนะครับ อืม แม่กล่อมนะ โอเอ นะ โอเอ ไม่สวบอีแม่นะ เออ อืม อาการดีขึ้น อืม อืม แม่ก็ ไม่ได้ทาอะไรหอมๆนะ ก็จะได้อยู่ อืม แต่ยังมีอาการตกค้างอยู่หน่อยๆ อืม โอเค จุดไหน จุดไหน